大家好，
我叫วีรพัฒน์จงเกียรติ เอ้ เลขที่หนึ่งนะ
我叫จิรภาหวังสมบูรณ์ เลขที่สอง
我叫มูราชเลขที่ห้า
我叫ดาวิ เลขที่
我叫วรรณภาภูทองเลขที่สิบสี่
เย่
ถ่ายทำไมอ่ะ ถ่ายทำไมอ่ะ ถ่ายทำไมอ่ะ今天咱们怎么去เยาวราชหรือเย่าหัว ลี่ลู่
กรุณาเดินเข้าสู่ที่ว่าง
咱们怎么去？
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าที่กำลังเข้าจอดที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง
今天我们哎，今天今天我们
จะยังไม่ให้บริการ
怎么去
จนกว่าจะได้รับการตรวจสอบความปลอดภัยจากพนักงาน
耀华丽路？
กรุณายืนรอที่ชานชาลาสักครู่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเรา ตอนนี้นะ พวกเราเนี่ยกำลังหลงในเยาวราช คือไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหน
สวยสวยสวยแล้วเนาะ
ข้าวข้าวก็ยังไม่ได้กิน มีเพื่อนสมัครที่ปวดขี้ โชว์หน้าคนปวดขี้หน่อย เฮ้ยมึงถ้าไปขี้ตรงนี้อาจจะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราเนี่ยกำลังจะไปประตูซุ้มเฉลิมพระเกียรติรอบหกซึ่งทางเดินก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นี่ดูระยะทาง คือมันก็ค่อนข้างที่จะ เออนานก็จะมีเพื่อนปวดขี้ระหว่างปล่อยเพื่อนขี้กลางทาง เดินไปให้ถึงจุดเช็คอิน เออประมาณนี้เดี๋ยวพาไปเจอพาไปเจอ
จะไหว้ก็ไหว้ครับ มึงคิดว่ากูกับมึงเป็นทัวร์จีนปะเนี่ย
ตอนนี้เราจะอยู่ที่เยาวราชกันแล้วครับผม ไปกันต่อ เราอยู่กับใครนะครับผม พี่จิโน่นะครับ กับ พี่อ้ำนะครับผม เดินไปกันต่อนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราเป็นเวลา สิบโมงห้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้我们我啊 <laughs> 我们现在吃饭吃饭了来来来来吃饭吃饭
คัด นี่ฉางผู้ฉางชี่เจริญกรุง
我不想去เจริญกรุง
ชี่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 
ไม่เคยไปมาก่อนเลย
ไม่เคยไปมา ไม่เคยไปมาก่อนเลย
อ่ะพูดบ้างอ่ะ
เมื่อกี้เขามองนะ 你好，星期六你做什么？
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พวกเราได้ไปเยาวราชมาแล้ว แล้วก็ไปเจริญกรุงมาแล้วด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่สยามหรือว่า เอ็ม บี เค เพิ่งออกจากหอศิลป์เลยเมื่อกี้
อธิบายนี้ทำไมเรามาอยู่ที่นี่ได้
อ่าเหตุผลที่เราต้องมาอยู่ที่ เอ็ม บี เค นะคะ เพราะว่าเจริญกรุงมันไม่มีอะไรเลย มันอืมต้องบอกก่อนว่าเราไปเราไปไหนนะ เราไปเยาวราชเยาวราชมาแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมก็เลยไปที่ตรงว่านก็เลยตรงว่านก็เหนื่อยค่ะร้อนมาก ก็เลยตัดสินใจกันว่าไปเจริญกรุงที่ท้ายสรุปก็ร้อนเหมือนเดิมร้อนมากๆตอนนี้อากาศอากาศแบบสามสิบสองเลยแล้วก็เลยตัดสินใจกันมาว่าอยากไป เอ็ม บี เค ก็เลยมาอยู่ที่หอศิลป์ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปที่ เอ็ม บี เค ไปหาของกินแล้วก็จะติดจะจะจะปิดคลิป <laughs> น่าเชื่อมากมาเลยค่ะ
เอาแค่เอาเอา
อ่ะเอ้ยโอ้ยเอ้ย
เนี่ยผมอ่ะโอ้ไอ้ไม่ว่ามันพาเดินมั่วเลยครับ
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายไหนมันไปไหนเนี่ยเฮ้ยอ๋อที่นี่ เอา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 
ไอ้ถ่ายเลยเนี่ยตรงนี้ถ่ายถ่ายเลย
กุยเลยยี่ยี่ถึงชีวิตตรง
เนียน เออเลย
มึงเป็นคนอีสานป่ะ เปล่า
นี่ช่างที่เจริญ
นี่ค่ะ เจริญกรุง
นี่ช่างผู้ช่าง
ลาคนได้ เอาไป
นี่